สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือลุงป้อม มีหัวใจ หมายความว่ายังไงเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นที่คำพูดที่บอกว่าผมพูดไม่เก่ง แต่ผมมีหัวใจ คำพูดตรงนี้แหละครับถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นคำพูดเริ่มต้นเลยนะครับ ผักกาดหอมใช้คำว่าจดหมายฉบับที่หกจากลุงป้อมเนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นการออกตัวถึงจุดอ่อนคือพูดไม่เก่ง นักการเมืองพูดไม่เก่ง ไม่ใช่ปัญหาครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าพูดแล้วมันน่าเชื่อถือหรือเปล่าอันนั้นต่างหากก็ดูอย่างป๋าเปรมสิครับ ดูป๋าเป็นตัวอย่างพูดน้อยซะจนได้ฉายาว่าเป็นเตมีใบ้นะครับ ในความพูดไม่เก่งเนี่ยป๋าเปรมเมื่อต้องพูดแต่ละครั้ง ทุกคนก็ต้องฟังนะครับ เพราะว่าทุกคำพูดคือหัวใจของสถานการณ์นั่นแหละครับ จดหมายห้าฉบับของลุงป้อมเนี่ยผ่านไปแล้วเรียกว่าเป็นการปูทางบทบาทใหม่ของลุงป้อมกับสโลแกนที่บอกว่าก้าวข้ามความขัดแย้ง มาถึงวันนี้เนี่ยสิ่งที่ปรากฏลุงป้อมได้รับการยอมรับในฐานะโซ่ข้อกลางที่จะนำไปสู่การก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วหรือยังครับ นี่คือคำถามนะครับ เพราะว่าการก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยมันคือความปรารถนาอย่างแรงกล้าของประชาชนเลยนะครับ เพราะว่าโดนการเมืองเนี่ยจับแบ่งแยกเป็นสองขั้วมานานนับทศวรรษแล้วนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็ตั้งเตารอวันที่ประเทศจะไร้ความขัดแย้งสักทีหนึ่ง แต่ว่าการนำไปสู่จุดนั้นเนี่ยมันต้องทำยังไง และใครเป็นคนทำช่วงสิบปีมานี้มีความพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะสร้างความสมานฉันท์ในสังคมขึ้นมา แต่มันก็ล้มเหลวทุกครั้งนั่นแหละครับสาเหตุหลักคืออะไรคือไม่มีคนกลางที่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย คนกลางก็เลยโดนปฏิเสธออกไปทุกครั้งนะครับอย่างกรณีของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติ หรือว่าคออปชุดที่มีนายคณิต ณ นครเป็นประธาน ตอนนั้นมีความคาดหวังนะครับว่าความจริงที่ปรากฏในรายงานเนี่ยจะสามารถสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนทั้งสองฝ่ายได้แต่สุดท้ายล้มเหลวครับ นักการเมืองผู้นำมวลชนไม่พอใจข้อเท็จจริงที่ปรากฏในรายงานเพราะถ้าเกิดยอมรับเท่ากับว่าตัวเองเนี่ยผิดนะครับ ในเมื่อไม่มีการยอมรับความจริงไม่มีการยอมรับผิดความจริงมันก็เลยโดนบิดเบือนออกไปอีกความขัดแย้งก็เลยดำรงอยู่จวบจนทุกวันนี้นี่แหละครับ ในอดีตเนี่ยเราเคยมีนักการเมืองที่รับบทโซ่ข้อกลางมาแล้วนะครับแต่ก็ล้มเหลวไปก็อย่างนั้นแหละครับพ่อใหญ่จิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธอาสาที่จะเล่นบทนี้อยู่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่ก็โดนตั้งคำถามมากมายเหลือเกินเพราะว่าวิธีการและเป้าหมายแม้แต่บุคลิกของพ่อใหญ่จิ๋วเนี่ยจะเอื้อต่อการสร้างความสมานฉันท์ได้แต่สุดท้ายแล้วจิ๋วหวานเจี๊ยบ ดูจะหนักน้ำตาลไปหน่อยนะครับยาสมานฉันท์ที่ปรุงออกมาทุกฝ่ายเกรงว่าหายจากไข้หวัดแต่อาจจะเป็นเบาหวานแทนก็ได้นะครับ ความพยายามของพ่อใหญ่จิ๋วเนี่ยไม่สำเร็จเพราะว่าผลประโยชน์การเมืองมันไม่ลงตัว ส่วนหนึ่งมาจากความน่าเชื่อถือของตัวพ่อใหญ่จิ๋วเองด้วยนะครับ หลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย พลเอกชวลิตพยายามจะเป็นโซ่ข้อกลางเพื่อเชื่อมสัมพันธ์กลุ่มการเมืองที่ยังแตกแยกเป็นขั้วอยู่ด้วยการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่แล้วก็มีนโยบายสร้างความสมานฉันท์ลดการเผชิญหน้าในสังคม ทักษิณเนี่ยขอให้พ่อใหญ่จิ๋วเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชนนะครับแต่ปรากฏว่าดีลนั้นล้มเหลวครับสืบเนื่องจากพ่อใหญ่จิ๋วเนี่ยเสนอนโยบายสร้างความสมานฉันท์กับทุกฝ่าย และไม่มีเสียงตอบรับจากปลายสายเลย และสุดท้ายเนี่ยสมัครสุนทรเวชก็นั่งยิ้มแป้นในตำแหน่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคพลังประชาชนไงล่ะครับ หลังจากนั้นพ่อใหญ่จิ๋วนำเสนอโซ่ข้อกลางอีกหลายครั้งแต่ไม่มีใครสนใจเพราะว่าเครดิตทางการเมืองเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมซะแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อลุงป้อมอาสาจะพาประเทศก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ย สิ่งที่สังคมเขาอยากรู้คือทำยังไงวิธีการคืออะไร งานของลุงป้อมเนี่ยใหญ่กว่างานของพ่อใหญ่จิ๋วนะครับใหญ่กว่าแน่นอนครับเพราะว่าพื้นฐานของทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกัน แม้ว่าจะเคยเป็นผู้บัญชาการทหารบกเหมือนกันก็ตาม พ่อใหญ่จิ๋วเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นนายทหารประชาธิปไตยแต่สำหรับลุงป้อมถูกปฏิเสธในทันทีที่ประกาศว่าจะเป็นโซ่ข้อกลางพาก้าวข้ามความขัดแย้งในสังคม ด้วยเหตุผลที่ว่าจะไม่ร่วมมือกับคนที่ทำรัฐประหาร คำถามคือว่าเมื่อเริ่มต้นด้วยการไม่ยอมรับจากพรรคการเมืองบางพรรคแล้วเนี่ยนะครับ แล้วลุงป้อมจะไปยังไงต่อล่ะครับ นิยามก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยมันคืออะไรครับ จดหมายฉบับที่หกลุงป้อมอธิบายอย่างนี้ บอกว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากความไม่เข้าใจในเรื่องของแนวคิด ระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยม มีมาอย่างยาวนานยังวนเวียนอยู่ในสังคมไทยในปัจจุบันนี้ วิธีแก้คือผมตั้งใจว่าเมื่อพรรคผมเป็นรัฐบาล ผมจะตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกแล้วนำนโยบายดีๆของทุกพรรคที่ใช้ ในการรณรงค์หาเสียงเนี่ยเอามาทำแล้วก็ปฏิบัติให้เกิดขึ้นได้จริงโดยไม่ได้มีความรังเกียจหรือแบ่งแยกหากนโยบายเหล่านั้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปได้นี่คือการเมืองที่อยู่ในใจผม การเมืองที่ไม่ต้องมีผู้ชนะเด็ดขาด การเมืองที่ไม่มีฝ่ายใดต้องแพ้ราบคาบ ทุกคนทุกฝ่ายต้องตระหนักถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องช่วยกันร่วมมือกันฟื้นฟูและพัฒนาประเทศให้เดินไปข้างหน้าอย่างเท่าทันความเปลี่ยนแปลงของโลก ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมพูดไม่เก่ง แต่ผมมีหัวใจ หัวใจที่ใหญ่พอจะยอมรับความแตกต่างทางความคิดเพื่อนำพาให้ก้าวข้ามความขัดแย้ง วิธีที่ผมคิดไว้คือให้ความเคารพอย่างแท้จริงต่อประชาชนเสียงส่วนใหญ่ ด้วยความเชื่อมั่นว่าประเทศจะเดินหน้าไปได้ด้วยการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น ที่ผมอยากจะย้ำเนี่ยก็คือขอให้เชื่อผมนะครับเหมือนที่ผมเชื่อตัวเองว่าผมทำได้เพราะหัวใจผมใหญ่พอ มาก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกันนะครับ นี่คือจดหมายของ ลุงป้อม ยังเป็นนามธรรมอยู่ครับ ในเมื่อลุงป้อมเนี่ยต้องการจะเป็นหัวขบวนแล้วพาชาติก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยมันต้องมีวิธีการที่สามารถบอกประชาชนได้สิครับว่าสามารถนำไปสู่การก้าวข้ามความขัดแย้งได้จริง การที่บอกว่าหากได้เป็นรัฐบาล จะไปเลือกเอานโยบายที่ดีๆของทุกพรรคการเมืองเพื่อเป็นนโยบายรัฐบาลเนี่ยระวังนะครับเดี๋ยวจะโยนย้อนกลับก็ให้ว่าเอาแล้วสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายพรรคพลังประชารัฐมีอะไรที่ทำแล้วสำเร็จบ้างนะครับ บางพรรคเนี่ยอาจจะถึงขั้นด่าด้วยซ้ำไปว่าลอกนโยบายเข้าไปทำเนี่ยนะครับแต่ในเมื่อลุงป้อมมีความตั้งใจที่จะพาชาติก้าวข้ามความขัดแย้งอ่ะก็ต้องให้กำลังใจกันครับ จะให้เชื่อเหมือนกับที่ลุงป้อมเชื่อตัวเองเนี่ยอันนี้คงต้องใช้เวลา เพราะว่าความเชื่อมันมาจากความศรัทธาศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นมาฉะนั้นลุงป้อมต้องสร้างศรัทธาก่อนนะครับใช้หัวใจนี่แหละครับสร้างศรัทธาขึ้นมานะครับ